กติกาข้อที่ สิบเอ็ด ลูกบอลที่บริเวณตาข่าย คณะผู้จัดทำ เสนอ คุณครูชลธี เครื่องเทศ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
จะเริ่มจากหัวข้อเลยนะครับผมนะ การข้ามตะข่ายของลูกบอลนะครับผม หรือ ball crossing the net นะครับผม อ่ะจะมีหัวข้อ ดังนี้นะครับผม ลูกบอลที่ส่งไปยังทีมของตรงข้ามนะครับผม ต้องส่งข้ามเหนือตะข่ายนะครับผม ภายในพื้นที่สำหรับตะข่ายนะครับผมสำหรับพื้นที่ภายในพื้นที่ของตะข่ายนะครับผม เป็นพื้นที่แนวตั้งของตะข่ายนะครับผมที่ถูกกำหนดด้วยหัวข้อย่อยดังนี้นะครับผมนะ ส่วนที่ต่ำที่สุดโดยขอบบนของตะข่ายนะครับผมต่อมานะครับผมด้านข้างนะครับ โดยมีเสา อาอากาศและ ฐานสมมุติที่สูงขึ้นไปนะครับผมนะ ต่อมานะครับผมส่วนบนสุดนะครับผมที่หรือก็คือเพดานนั่นเองนะครับผมอ่าต่อมานะครับ ลูกบอลที่ข้ามแนวตะข่ายนะครับผมไปยังเขตสนามของทีมตรงข้ามนะครับผมโดยลูกบอล ทุกส่วนของลูกบอลนะครับผม หรืออาจจะเป็นเพียงแค่บางส่วนของลูกบอลก็ได้นะครับผมแต่ลูกบอลนี่อาจจะกลับมาเล่นได้ไม่เกินสามครั้งนะครับผม ต่อมานะครับผมผู้เล่นจะไม่ถูก จะต้องไม่ถูกดินแดนของฝั่งตรงข้ามหรือทีมฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ
สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดสองจุดสอง ลูกบอลที่เล่นกันมา ข้ามนอกเขตข้ามตาข่ายลูกบอล ทางด้านเดียวกันของสนามทั้งลูกหรือเพียงบางส่วนของลูก ทีมตรงข้ามจะกีดขวางการเล่นลูกนี้ไม่ได้ สิบเอ็ดจุดสอง การถูกตาข่ายของลูกบอล ลูกบอลอาจถูกตาข่ายได้ขณะที่กำลังข้ามตาข่าย สิบเอ็ดจุดสาม ลูกบอลที่ชนตาข่าย สิบเอ็ดจุดสามจุดหนึ่ง ลูกบอลพุ่งชนตาข่าย สามารถเล่นต่อไปได้ถึงสามครั้ง ตามกำหนดการเล่นของลูก สิบเอ็ดจุดสามจุดสอง ถ้าลูกบอลทำให้ตาข่ายฉีกขาด หรือทำให้ตาข่ายหลุด ให้ยกเลิกการเล่นลูกในครั้งนั้น และนำกลับมาเล่นกันใหม่
ต่อไปจะเป็นการสาธิตการตบลูกวอลเลย์บอล ลูกตบเหนือตาข่าย ลูกบนขอบตาข่าย ลูกพลิกตาข่าย ลูกติดตาข่าย จบการสาธิตไปแล้วขอขอบคุณค่ะ